ปัญหาของเด็กวัยประถมสามประถมสี่ประถมห้าเนี่ยมันก็จะคล้ายคลึงกันนะคะส่วนใหญ่เนี่ยเริ่มต้นจากการอ่านเด็กจะอ่านน้อยนะคะเขาจะไม่ค่อยสนใจเรื่องที่จะอ่านทำให้การสื่อความหมายเรื่องการอ่านของเขาเนี่ย น้อยลงการเขียนหนังสือก็จะ ผิดมากขึ้น แล้วก็คลังสมองของเขาเนี่ยจะมีคำที่จะเอามาใช้เนี่ยน้อยเวลาเราสอนเนี่ยเด็กจะใช้คำซ้ำๆคำไม่หลากหลายเขาสามารถจะแต่งประโยคได้นะคะแต่เป็นประโยคความเดียวแต่ว่าไม่สามารถที่จะนำประโยคนั้นนะมาเชื่อมโยงให้เป็นเรื่องเดียวกันได้หรือว่าทำประโยคนั้นนะให้เป็นข้อความที่สละสลวยที่จะสื่อความหมายได้เป็นเรื่องเป็นราว ถึงแม้ว่าเวลาให้แต่งเรื่องเนี่ยเด็กก็จะแต่งเป็นเป็นประโยคประโยคยังไม่เข้าใจในการที่จะเชื่อมประโยคเนี่ยให้มาเป็นข้อความหรือเป็นเนื้อเรื่องเดียวกันได้อะค่ะ สวัสดีค่ะ ก่อนที่เราจะเรียนภาษาไทยกันทุกครั้งเราจะมีการฝึกสมองใช่ป่ะ จำได้ไหม อะไร ค้อน เพราะฉะนั้นมือนี้ชนะจะต้องเป็นค้อน กรรไกร กระดาษอ้าวพร้อมยัง พร้อมยังพร้อมยังเอาพร้อมนะหนึ่งสองสามค้อนกรรไกรกระดาษค้อนกรรไกรค้อนกรรไกรค้อนกรรไกรกระดาษก่อนที่เราจะให้เด็กเขียนอะไรสักอย่างเนี่ยหนึ่งเราต้องสร้างสมาธิเด็ก นะคะสร้างสมาธิเด็กแล้วก็ในเรื่องที่เราจะให้เขียนเนี่ยเราต้องสร้างจินตนาการวันนี้เราจะสอนเด็กเขียนเรียงความเราต้องฝึกหรือเขียนเรื่องเนี่ยเราต้องฝึก ฝึกให้เด็กเนี่ยเกิดอารมณ์คล้อยตามว่าโอ้โห การใช้ภาษานี่นะมันเลิศหรูมันสามารถทำได้มันไพเราะมันสร้างสิ่งต่างๆให้เห็นหรือให้รู้มากมายเลยเนี่ยเขาเกิดอารมณ์คล้อยพอเขาเกิดอารมณ์คล้อยปุ๊บเด็กๆอยากเขียนเวลาเรามีสมาธินะเราก็จะเรียนเก่งแล้วค่ะเรามีความคิดสร้างสรรค์ก็จะยิ่งเพิ่มให้เราเรียนเก่งมากยิ่งขึ้นวันนี้มีภาพอะไรมาให้นักเรียนดูหนึ่งภาพอยากรู้ไหม อยากรู้ไหมภาพอะไร ภาพอะไรเนี่ย ภาพ ให้อะไร อาหารของนกคืออะไร หนอนเออรู้สึกไงเนี่ยอย่าเพิ่งบอกเพื่อน เก็บความรู้สึกของเราไว้ดูสังเกตให้ดีนะ สังเกตให้ดีนะตอนนี้ครูจะให้กระดาษคนละหนึ่งแผ่นชอบอะไรอยากเขียนอะไรให้เขียนหนึ่งประโยคหนึ่งประโยคเท่านั้นแล้วเขียนออกมาแล้วเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนเอาออกมาติด ดูซินักเรียนจะรู้สึกยังไง นักเรียนจะเขียนถึงอะไรเกี่ยวกับภาพนี้วิธีการแก้ปัญหาของการเขียนของเด็กเนี่ยนะคะเราก็เริ่มต้นจากว่าพอเด็กมาอยู่กับเราปุ๊บเนี่ยเราอยากรู้พื้นฐานเขาตอนนี้เราสอนเด็กจำนวนมากเราจะทำยังไงเราก็ หาวิธีส่งกระดาษให้นักเรียนหนึ่งแผ่น ให้นักเรียนเขียนอยากเขียนอะไรเอาเขียนมาให้ครูดูซิตรงนี้เราจะวัดได้ว่าหนึ่งเด็กเขียนได้ไหมถ้าเด็กเขียนได้ปัญหาเรื่องการอ่านก็ตัดทิ้งไปถ้าเด็กเขียนไม่ได้แสดงว่าเด็กอ่านไม่ได้พอเด็กเขียนได้ปุ๊บเนี่ยเราก็เอาข้อมูลที่เด็กเขียนมาเนี่ยมาดูว่าลักษณะการเขียนของเด็กเนี่ยสื่อความหมายเป็นอย่างไร ปุ๊บของใครตรงเนี้ยของใครอ่านให้เพื่อนฟังเสียงดังฟังชัดเลยนะ
แม่นกกำลังให้อาหารลูกนก
หนูมีความรู้สึกว่าแม่ดูแลเอาใจใส่ลูกเสมอค่ะ
รู้สึกภาคภูมิใจแม่นกมากค่ะ
เราก็จะพบว่าเด็กเขียนเป็นประโยคไม่มีข้อความที่มันเชื่อมโยงหรือจะต่อเนื่องกันให้เป็นเรื่องเดียวกันทั้งๆที่บางครั้งเนี่ยเด็กเขียนเขียนเรื่องเดียวกันแต่จะเขียนเป็นประโยคสั้นๆ เขียนเป็นประโยคแล้วก็เขียนเป็นประโยคคือไม่มีการเชื่อมโยงต่อกันเนี่ยอันนี้คือเป็นปัญหาที่เราจะต้องนำมาแก้ไข อืม อืมจะให้รางวัล แต่มีข้อแม้นะเดินสำรวจถูกใจแผ่นไหนนะชอบใจแผ่นไหนแล้วก็ เลือกเอาไปหนึ่งแผ่นเอ๊ะเอาไปทำอะไร เอาไปทำอะไร อ่าเอ๊ะจะเอาไปทำอะไรดีตอนนี้นักเรียนเขียนประโยคแล้ว เรียบร้อยแล้วประโยครู้เรื่องแล้วว่าจะต้องเขียนยังไงครูจะให้นักเรียนไม่ให้แต่งเรื่อง แต่จะให้เขียนหลายหลายประโยคอย่างเช่นครูเลือก พัดลมครูก็จะแต่งประโยคของครูพัดลมมีไว้บรรเทาความร้อนพัดลมมีไว้พัดให้เย็น ที่บ้านฉันมีพัดลมหลายตัว พัดลมช่วยประหยัดไฟ พร้อมไหม พร้อมไหมอ่าเดินมาให้เป็นระเบียบแล้วหยิบไปเออ เริ่มต้นจากการให้เขาเขียนเรื่องที่ชอบ นะคะตอนนี้เราก็ต้องหาว่าอะไรที่เด็กในวัยนี้ชอบนะคะเพื่อที่ว่าเขาจะได้สนใจคือสิ่งแรกเลยคือแรงบันดาลใจกับเรื่องแต่ละเรื่องที่เขาจะเขียนนะคะ บางครั้งถ้าหากว่าครูเลือกเรื่องที่ยากเกินไปสำหรับเด็กเนี่ย ถ้าเด็กเขาไม่มีภูมิหลัง หรือไม่มีความรู้เรื่องนี้เลยเนี่ยเขาจะแต่งไม่ได้ เขาจะเขียนไม่ออกพอเมื่อเขาเขียนไม่ได้ปุ๊บเนี่ย เขาจะเริ่ม ไม่อยากเขียน ไม่อยากทำ เพราะฉะนั้นเหมือนถูกบีบบังคับให้ทำครูต้องทำการบ้านในการเลือกเรื่องให้เหมาะกับวัยอันนี้เป็นส่วนสำคัญเลยนะคะเพราะว่าเด็กแต่ละที่เด็กแต่ละวัยเนี่ยความต้องการจะต่างกันนะคะเพราะฉะนั้นการที่ครูได้ใกล้ชิดเด็กได้ศึกษาเด็กได้เรียนรู้เด็กเนี่ยเราจะรู้ทันทีเลยว่าเด็กของเราเนี่ยนะคะเอ่อเขาต้องการอะไรบ้างเขาผูกพันกับอะไรบ้างเขาชอบอะไรบ้างนะคะเราต้องเรียนรู้ตรงนี้แล้วก็ ต้องใช้คำว่าสรรหาสิ่งที่เขาต้องการเพื่อมาสร้างกิจกรรมตัวนี้จะพัฒนาเด็กได้ดีกว่าว่าเราไปหยิบสเปะสปะมาแล้วเนี่ยเด็กเหมือนกับว่าเขาจำใจต้องหยิบอ่ะมันมีอยู่แค่นี้จริงๆแล้วเนี่ยเราต้องสร้างสื่อที่หลากหลายเยอะๆอย่างเช่นภาพเนี่ยเราก็ต้องหาเยอะๆต้องหาหลายหลายแบบหลายหลายแนวอย่างเช่นมีภาพสัตว์มีต้นไม้มีบ้านนะคะแล้วก็มีเครื่องใช้มีโทรทัศน์มีโทรศัพท์แล้วก็มีการ์ตูนอย่างเงี้ยค่ะก็จะทำให้เด็กเนี่ยเขาเลือกได้ได้ถูกใจเขามากกว่า
ดิฉันเลือกรูปต้นไม้ค่ะ บ้านของฉันมีต้นมะม่วงมากมาย ปู่บอกว่าต้นมะม่วงทุกต้นมีชีวิตจิตใจ ฉันเห็นกระรอกกำลังแทะลูกมะม่วง
รูปโทรศัพท์ครับ ประโยชน์โทรศัพท์หนึ่งโทรศัพท์สามารถรู้เรื่องราวต่างๆได้สองโทรศัพท์ใช้แทนจดหมายได้สามโทรศัพท์ใช้สื่อสารระยะทางไกลได้
รถสามารถพาเที่ยวได้ สอง รถสามารถทำให้เรานอนในรถได้ สาม รถสามารถทำให้เราเย็นได้ สี่ รถสามารถเก็บของได้
พอเขาอ่านของเขาแล้วเนี่ยเขาก็จะพบว่าข้อความของเขาเนี่ย มันไม่ต่อเนื่องกัน นะคะเราก็จะฝึกเขาว่าเอ๊ะแล้วทำอย่างไรข้อความถึงจะต่อเนื่องกันจาก ชั่วโมงที่แล้วประโยคความเดียว ใช่ไหมคะเราแต่งประโยคมาได้กันเยอะแยะมากมายในภาพที่ตัวเองชอบใจ ทบทวน ประโยคประกอบไปด้วยอะไรจำได้ไหม อ่ะมีประธานมีอะไรคะ แล้วก็อะไรคะ แล้วก็ กรรมประธานคืออะไรล่ะ แล้วจำเป็นต้องมีกรรมทุกอันไหม จำเป็นไหมคะเออไหน ไหน ใคร จะเขียนประโยคให้ครูดูหนึ่งประโยค เราต้องให้เข้าใจส่วนประกอบของประโยคก่อน นะคะเพราะว่าประโยคที่เด็กแต่งมาเนี่ยบางครั้งเนี่ยยังมีส่วนประกอบของประโยคไม่ครบเพราะฉะนั้นเด็กจะต้องมาเรียนรู้หรือทบทวนเขาเราต้องให้รู้จักประธานกริยากรรมแล้วก็การทำหน้าที่ของประธานของกริยาแล้วก็ของกรรมบางประโยคก็จะมีกรรมมารองรับ บางประโยคก็จะมีแค่กริยาแต่ประโยคนั้นต้องสื่อความแล้วเข้าใจถึงจะเรียกว่าประโยคเราต้องให้เด็กเนี่ยเข้าใจตรงลักษณะของประโยคก่อนค่ะอ่านพร้อมๆกันสิ ฉันชอบกินผลไม้ประธานคือใคร และกริยาคือ แล้วก็ เป็น เห็นไหมนี่นะเนี่ยแหละคือประโยค ความเดียวนะคะหลังจากที่เด็กเข้าใจเรื่องการเขียนประโยคเป็นประโยคความเดียวนะคะคือสามารถที่จะเขียนได้แล้ว ตอนนี้เราก็จะเริ่มมาฝึกละให้เขารู้จักเชื่อมประโยคตอนนี้เราจะทำให้ประโยคหลายๆประโยคมารวมกัน ไหนลองซิลองซิลองสักสอง สองประโยคนี้สินักเรียนลองดูซิว่า นกกำลังกินหนอนฉันชอบกินผลไม้อ้าวใครจะทำให้เป็นประโยคเดียวกันนะปรึกษากันในกลุ่มได้ เรายกตัวอย่างมาให้เขานะคะสองประโยคแล้วให้นำเอาสองประโยคนี้มาทำให้เป็นประโยคเดียวกันให้เขาคิดตัดสินใจเอง เอาเร็วเลย กลุ่มไหนเขียนได้ออกมาเลยอ่ากลุ่มไหนได้ปุ๊บออกมาเขียนเลย อ้าวลองอ่านประโยคแรกสิ ได้ไหม น่าจะได้ไหม ได้อ้าว อันนี้ ได้ไหม อ่า เป้ชอบอะไรลูก เป้ชอบเปตองด้วยป่ะ ไม่ แต่ถ้าอันนี้แสดงว่า แสดงว่า เออเขาไม่ได้บอกว่านุชชอบเล่น เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นถ้าอย่างนี้เอามารวมกันได้ไหม รวมแบบนั้นได้ไหม อ้าว แล้วแบบไหนที่ได้ พอเรานำประโยคสองประโยคขึ้นมายกตัวอย่างให้เด็กดูเนี่ยนะคะ ก็ให้เด็กฝึกตัดส่วนเกิน แล้วก็เพิ่มส่วนที่ขาดหายไปนะคะ โดยวิธีการที่ว่าให้เด็กศึกษาเอง ดูประโยคเองว่าการที่เราจะเอาประโยคสองประโยคมาเชื่อมกันเนี่ย เราจะตัดส่วนไหนที่มันเกินความจำเป็นออกไป แล้วเราก็จะเพิ่มคำไหนขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้ประโยคสองประโยคเนี่ยล้อมรวมกันได้เป็นประโยคเดียวกันนะคะ อย่างเช่น เธอจะไปว่ายน้ำ เธอจะไปขี่จักรยานเนี่ย เด็กบางคนก็เธอจะไปว่ายน้ำหรือเธอจะไปขี่จักรยานนะคะ แต่เด็กอีก ส่วนหนึ่งจะบอกว่าเธอจะไปว่ายน้ำหรือจะไปขี่จักรยาน เมื่อเราถามเหตุผลของเด็กเนี่ย เด็กก็สามารถที่จะตอบเราได้ว่าเขาควรจะตัดคำว่าเธอออกไป เพราะว่าประโยคแรกประโยคนำเนี่ยมีเธอแล้ว พอประโยคที่สองยังมีเธออีกก็คือเอ่อไม่น่าจะใช้และเกินความจำเป็น ก็ตัดออกไปเอาส่วนที่เหลือออกมา เพราะว่าคนที่แสดงเนี่ย ภาคประธานเนี่ยจะมีคนเดียวคือเธอ